เห็นวิวภูเขาจากมุมสูงได้แบบพาโนรามา360องศา
ที่สำคัญมีหมอกตลอดทั้งปี
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโถเอ้ยเห็นไม่ได้เลยบ้องข้าวหลาม
ไม่ใช่คุย
กิจกรรมวันนี้เป็นแบบชิลๆมันต้องมีวันเบาวันหนักวันเบาวันหนัก
พูดเป็นเล่น
อย่างเงี้ยเป็นวันเบา คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่ในซีรีส์เม่ามอยอินอีสานค่ะเราจะมาเที่ยวในโปรแกรมชุมชน OTOP นวัตวิถีทำกิจกรรมแบบคลุกวงในตามสไตล์เจ้าถิ่นบอกเลยว่าทั้งม่วนทั้งฟินที่สำคัญของกินแซ่บมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านหนองหมู่ที่3ตำบลม่านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะผู้ชมรู้ไหมว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่สามารถเห็นวิวภูเขาจากมุมสูงได้แบบพาโนรามา360องศา
ครับ และที่สำคัญมีหมอกตลอดทั้งปี
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเพิ่มความสบายใจในการดูทะเลหมอกสามารถที่จะมาทำต้นหมากเบงคล้ายๆกับใบสีทำเสร็จแล้วก็เอาหมากเบงไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะการเดินทางจะได้ราบรื่นเห็นทะเลหมอกสวยงามจิบกาแฟดูทะเลหมอกฟินๆโอ้ลืมสำหรับคอกาแฟคอโกโก้เขาก็มีโปรแกรมไปเที่ยวดูไร่กาแฟด้วยภูที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือภูหนองและเป็นที่สุดของความปัง
คือคุณจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติในการขึ้นเขาจริงๆ
เราขึ้นมาเป็นรถอีแต๊กอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมขึ้นมาคุณผู้ชมได้2เด้งเด้งแรกเหมือนเที่ยวดรีมเวิลด์ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเจอวิวพาโนรามาทะเลหมอกแบบนี้นะคะบอกเลยว่านี่เป็นจุดที่เขาบอกไฮไลท์ที่สุดของบ้านหนองเดี๋ยวเสร็จจากนี้จะพาพี่แมวไปนั่งเรือ
ยอด พูดเป็นเล่น
ดูปลากินอาหารกิจกรรมวันนี้เป็นแบบชิลๆมันต้องมีวันเบาวันหนักวันเบาวันหนักนะคะอย่างเงี้ยเป็นวันเบาเพราะเมื่อคืนทำไมหนักอยู่นะคะคุณผู้ชมขาหลายขวดหลายอะไรนะคะกดไลค์กด subscribe เลยเดี๋ยวไปดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะ ใส่เป็นแพภูเขาเลย เนี่ยคือโอกาสแล้วล่ะที่มรดกจะเป็นของกูคนเดียวอ่ะไกด์ของเราวันนี้คือผู้ใหญ่หมอเลยผู้ใหญ่หมอเป็นผู้ใหญ่บ้าน
บ้านหนองหมู่ 3 ตำบลบ้านม่วง
ค่ะ หมู่ 3ตำบลบ้านม่วงนะคะ
อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ซึ่งก็คือเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้เลยนะคะ นี่เรามีลูกเล่นคุณผู้ชมค่ะนี่เราใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะคะที่จะไปลงเรือนะคะแล้วเรือเนี่ยเป็นเรือของชาวบ้านเลยนะคะที่อยู่ละแวกนี้อยู่ทางเสื้อม่วงของเรานะคะทางฝั่งนั้นนะคะ
บ้านครัวไม้
โอ้ย คือหลาย นะคะอันนี้คือเราลงเรือใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ครับลงเรือ
โหดูแบบน่าลงมากเดี๋ยวจะแบ่งกันเป็น2ทีมนะคะทีมตากล้องทีมหนึ่งทีมม่วงทีมหนึ่งทริปนี้ครึ่งชั่วโมงเราจะล่องดูวิวริมน้ำโขงและที่สำคัญมันจะมีโขดหินที่ผู้ใหญ่บอกว่ามันเป็นไฮไลท์ใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูกันว่าทริปล่องเรือริมน้ำโขงจะเป็นไงตื่นเต้นไม่เคยเลยครั้งแรก
ครับ
ริมฝั่งโขงที่คุณผู้ชมเห็นนะถ้าเป็นช่วงตุลาถึงพฤษภาสามารถมาล่าขุมทรัพย์ได้ด้วย
เอ้ยมีขุมทรัพย์ด้วย
ถูกต้องมาทำกิจกรรมร่อนทองนะคะบริเวณริมน้ำโขงที่ผู้ชมเห็นได้เลย
ถ้าได้ทองก็เอากลับบ้านไปได้
ถ้าได้ทองผู้ใหญ่เขาก็จะเก็บคืนนะคะ
เราเอาได้สิ
เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดเลยสวยมาก
คือคุณผู้ชมจะให้ดูหินนี่ หินสวยมาก แล้วก็บอกว่าตรงนี้คือน้ำขึ้นไปเยอะแล้วนะนี่ผู้ใหญ่บอกว่าน้ำขึ้นไปเยอะแล้วเนี่ยจริงๆหินแบบสวยกว่านี้อีกเยอะๆเลยนี่ ดูนี่ ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงเกาะ
ครับ กลางแม่น้ำโขง
ที่สุดและนี่อยู่ในจุดสูงสุดของเกาะด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะให้พี่หญิงอธิบายหน่อยว่าตรงนี้มันคืออะไรคะเนี่ยมันเป็นเกาะไหม
ชาวบ้านเขาเรียกว่าก้อนแดง
ค่
ก้อนแด
นะ
ะ
ง
ครับก้อนแดงมันจะยาวมาจากร่องน้ำลึกมาถึงฝั่งเราเวลาหน้าแล้งเนี่ยน้ำตรงนี้มันจะแห้ง เราสามารถเดินข้ามไปได้
อ๋อ อ๋อ
และจริงๆแล้วที่นี่ไม่ได้มีแต่โขดหินที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
สามารถที่จะมาทำกิจกรรมลากกุ้ง
ลากกุ้ง
กุ้งก็คือมาลากอวนจับกุ้งพอได้กุ้งมาก็สามารถนำมาปรุงอาหารได้เลยด้วย
อ๋อ
แล้วจริงๆแล้วแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยจุดนี้เนี่ยมันเฉพาะฤดูนี้
ค่ะ
ถ้าเดือนมีนาเมษาเราจะไปอีกจุดหนึ่ง
แต่ละจุดขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำเท่านั้นเอง
ครับขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำ
ดังนั้นมาแต่ละช่วงเวลาในแต่ละปีก็จะ
มีให้เที่ยวตลอดทั้งปี
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมล่องเรือชมแม่น้ำโขงเนี่ยเรามีการแบบ
สวยมาก
เทพแรงไค
มาดูหินแดงตรงกลางด้วยเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ หลังจากที่เราไปแบบลงเรือกันมาถึงเวลาที่เราจะต้องมาใส่พลังงานให้กับร่างกายแล้วนะคะวันนี้เมนูพิเศษของบ้านหนองที่คัดมาให้ของเราเป็นอะไรคะ
เออ เออ ครับ
ส้มบั้งค่ะ หรือคนไทยเรียกแหนมค่ะ
ปกติเขาจะห่อใบตองเราเอามาใส่เป็นไม้ไผ่
อืม
ใช่ค่ะ
เอาอุปกรณ์มาไม่ครบ
เพราะว่ามันยังมัน
ไฟอยู่ไหนครับ ไฟ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นภาชนะในการใส่
ใช่ค่ะ
ใช่
ส้มของเรา
ใช่ อันนี้คือผ่านพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วนะคะ ส่วนลายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลายของกระบอกเป็นตามธรรมชาติ
ของมันเองอยู่แล้วนะคะเรียกว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอน
ใช่
อ่ะ
ตอนนี้พอเอามาทำเป็นแหนมแบบนี้มันต่างกับห่อใบตองยังไงคะ
อันนี้จะเก็บได้นานกว่าใบตอง แล้วก็จะมีกลิ่นหอมกว่าใบตอง
กลิ่นหอม
เราสามารถที่เก็บไว้ทานได้นานเท่าไหร่
ถ้าแช่เย็นอย่างเงี้ย เป็นครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
อ๋
อืมได้ก็ยัง
ค่ะ
อ
คงรสชาติถ้าแช่เย็นไว้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทานดิบได้ทานสุกได้
ทานใช่ค่ะ
วันนี้มีแบบนึ่งไหมลองไหมคะ
มีกำลังเผาอยู่ค่ะกำลังเผา
นี่แบบเผาเรากำลังเผาอยู่
อ๋อวัตถุดิบทั้งหมดไม่ได้เยอะเนาะนี่ที่เราเห็น
ค่ะไม่ได้เยอะค่ะ ที่เรา
หมูบดหนังหมูกระเทียมอะไรพวกนี้เครื่องปรุงละตาลผงชูรสเป็นเกลือ
หนังหมู กระเทียม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าปังไม่แพ้กัน ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโหเอ้ยเห็นไม่ได้เลยบ้องข้าวหลามคุณผู้ชมขาเมื่อกี้บ้องเล็กตอนนี้บ้องใหญ่
ไม่ใช่คุย
บ้องใหญ่ของเราคืออะไรคะ
คือหลามปลาครับ
หลามปลา
ก็คือลักษณะการทำเนาะเราก็จะมีพวกเครื่องเคียงก็จะมีพวกขิงข่าตะไคร้อันนี้เราก็จะมีผักก็เป็นผักพื้นบ้าน
ค่ะ
ก็คือผักกูด
โอ้
เอา
อร่อย
อร่อย
ครับผักกูดครับตอนที่เราจะบรรจุลงกระบอกเนี่ยเราก็เอาผักกูดลงไปก่อนแล้วก็ตามไปด้วยเนื้อปลามันจะเป็นปลาเนื้ออ่อนแล้วทีนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงที่เราทำเนี่ยเราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างมาบดก่อนโขกๆๆให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วทีนี้เราก็เอาน้ำซอสตัวนั้นกรอกลงไปก็ตามด้วยเครื่องเคียงที่เหลือ
โดย
ปิดท้ายด้วยใบตอง
feel ข้าวหลาม feel ข้าวหลาม ให้ระอุความร้อนระอุอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเอามาประชันกันดีกว่าบ้องเล็กกับบ้องใหญ่ ใครจะชนะ ไปเลย เอาละค่ะตอนนี้อาหารอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะบ้องเล็กปะทะบ้องใหญ่อันนี้คือเทมาจากไม้ไผ่เป็นอย่างนี้เลยมันก็จะเป็น feel แกงๆหน่อยเหมือนกันเนาะขออนุญาตนะคะ
หวาน
พริกแกงเตรียมข้นแซ่บมาก
ปลาหวานมากคุณผู้ชม
ที่อื่นไม่มีทานนะ
ที่
นี่ที่เดียว
นี่คุณผู้ชม ให้ดูนี่
อุ้ยทำทีเหมือนถ่ายเหมือนอะไรให้คุณผู้ชมเห็น มันอาศัยช่วงเผลอแดกคุณผู้ชมไม่
เนื้อปลาเขาหวาน
แต่ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมปกติพี่แมวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานปลาน้ำจืดนะ
ใช่
นี่ทานไม่หยุดนะอย่าลืมนี่บ้องเล็ก
ชิมลองชิม
นี่
อันนี้แบบเผา
ได้ค่ะเผาเหรอ
ลองดูครับลองดูแบบ
นี่เห็นหนังหมู
ใกล้ไป
มีแห่งเดียว
หอมหอมกระบอกไม้ไผ่
ได้เปรียบได้เปรียบใบตองแบบมหาศาลเลย
มีไม่กี่อย่างที่กินแล้วได้กลิ่นหอมของไม้ไผ่นะ
อ๋อบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมากใครมานะคุณผู้ชมต้องอย่าพลาดชิมเด็ดขาดเลย
ใช่
แล้วก็นี่อาจจะมีรสชาติจัดจ้านเราสามารถแก้เผ็ดได้ด้วยนี่ค่ะส้มบังโอ้โหมันเข้ากันดีมากๆเลยแต่อยากจะบอกว่าทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความปังของโปรแกรมท่องเที่ยวที่บ้านหนองนี้เรามีกิจกรรมสุดท้ายนะคะ
ครับ นั่นก็คือ
ไม้กวาดดอกหญ้า
ไม้กวาดดอกหญ้า
เป็นไม้กวาดที่ทำกับมือของเรา
handmade
คุณผู้ชมกลับไปกวาดบ้านคุณผู้ชมก็จะนึกถึงการมาเที่ยวที่หนองคายแห่งนี้
ทริปท่องเที่ยวของเรามีทั้งทางน้ำทางบก
ทางน้ำนะครับเราจะมาเที่ยวในช่วงกุมภามีนาเมษายนครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งครับน้ำโขงก็จะใสนะครับเราก็จะมีเกาะแก่งประมาณ3จุดหลักๆนะครับที่ว่าจะล่องเรือได้นะครับ
ทีนี้ทางบกก็จะมีทะเลหมอกภูหนอง high season ก็จะเริ่มจากตุลาถึงกุมภา
ถึงกุมภา
มาไม่ผิดหวัง
มาได้ทั้งปี
มาได้ทั้งปี
เที่ยวตลอด
เจอไฮไลท์หมดนะคะคุณผู้ชมรีบมาก่อนที่คนจะเยอะมากนะคะคุณผู้ชม
ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือกิจกรรมแบบ DHOPE เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเองพร้อมสัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชน ทั้งสถานที่อาหาร และวิถีชีวิตของชาวบ้าน บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ค่ะ ขอบคุณโครงการดีๆจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และพบกันใหม่ตอนหน้ากับ The Panorama เที่ยวแบบต่างอย่าง Nawatwithi สุขใจมีดีแบบต้องโดน อย่าลืมออกมาเที่ยวกันนะคะ